ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วตอนนี้ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีแรงงานชาวกัมพูชาหรือแม้แต่ผู้ประกอบการเองที่ตอนนี้ชายแดนปิดใช่ไหมครับไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้ก็ใช้วิธีการเดินทางด้วยเครื่องบินมาเปิดร้านขายของที่โรงเกลือตามปกติครับ
อยากให้เขาเปิดด่านให้มันสนุกเหมือนเดิมอะไร
แม่ค้าชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าต้องบินจากกัมพูชาเข้ามาไทยเลยมาเปิดร้านขายของที่ตลาดโรงเกลือเพราะว่าชายแดนปิดไงพอชายแดนปิดเขาไม่ปิดทางอากาศนะครับก็สามารถจะบินเข้ามายังประเทศไทยได้แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะสูงมากแต่ก็จำเป็นต้องกลับมาเนื่องจากสต็อกสินค้าภายในร้านยังเหลืออยู่มากตอนนี้เธอจึงอยากให้ทางการไทยเปิดด่านเพราะต้องการระบายสินค้าครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เขาเปิดด่านให้มันสนุกเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ ไม่อยากแบบทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ขอให้ดีขึ้น
ใน ในฐานะเราเป็นคนกัมพูชา
ใช่ใช่ค่ะ
คนกัมพูชา
ของคนกัมพูชาให้อยากให้เขาเปิดด่านเปิดอะไรให้ปกติเหมือนเดิมก็ดีขึ้นแล้ว
อ่า แต่แต่รู้ไหมว่าคนไทยเขาไม่อยากให้เปิด
ไม่รู้เลยอะค่ะ ไม่รู้เลย
คนคนคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้เปิดอะ
เหรอ อันนั้นก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ใช่
แต่ว่าคือเราเราในฐานะที่ว่าผู้ประกอบวิชาชีพไอประกอบอาชีพอะนะ
ใช่ก็อยากให้เปิด
ส่วนที่จันทบุรีคุณผู้ชมทีมข่าวลงไปที่สวนลำไยอยู่ที่อำเภอสอยดาว ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตผลผลิตนะคุณผู้ชมคะส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวกัมพูชาที่ยังอยู่นะไม่ได้อพยพกลับภูมิลำเนา พวกเขาเล่าบอกว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้ว บางคนเนี่ยอยู่ไทยมานานกว่าสิบปี ไม่ได้วางแผนจะกลับบ้านไปที่กัมพูชาเลย ได้เงินมาก็ส่งเงินไปให้ที่บ้านใช้ พอคิดถึงก็ได้แต่โทรหา แล้วก็บอกทุกคนว่าอยู่เมืองไทยเราปลอดภัยดีค่ะส่วนญาติๆที่อพยพกลับไปคราวนั้นบอกว่าอยากจะกลับเข้ามาทำงานที่ไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากลับไปที่กัมพูชาแล้วไม่มีงานทำค่ะ
เราอยู่ที่นี่สบายดี
อ่า
เราไม่ได้เป็นไรเหมือนอย่างข่าวที่บอก ครับ
พอทางนู้นก็ออกข่าวว่าอยู่เมืองไทยไม่ดี
บางข่าว มันหรอกมันมีข่าวปลอมอย่างนี้ไม่รู้
อ๋อข่าวปลอมแต่ว่ายืนยันว่าอยู่เมืองไทยสบายดี
ครับ ครับแต่ว่าผมนี่
นายจ้างดูแลดี
ครับ เขาทุกแกเราก็ดูแลเราอย่างดี ไม่ได้ รบกวนเรา มีแต่พยายามหางานให้เราทำ
แต่เรื่องทำงานนี่ไม่ได้กลัวค่ะ กลัวแต่เรื่องเขา มาจับมาอะไรเราเนี่ยบางทีอ่ะ แต่ทำงานได้ดีอยู่ได้ตังค์ทุกวันค่ะ อยู่ฝั่งนู้นบางทีบางคนก็ไม่มีเงินจะกินอ่ะ เราก็ต้องมาหากินอยู่นี่
อืม ไม่ได้มาหาข้อมูลหาข่าวกลับไป
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เราก็เห็นใจอ่ะแรงงานชาวกัมพูชาเพราะอยู่บ้านเขาเองมันเดือดร้อนหลายคนอดอยากไม่มีงานไม่มีรายได้นะครับไม่เหมือนกับอยู่ประเทศไทยด้านหัวหน้างานชาวไทยบอกว่าแรงงานกัมพูชาหายไปเกินครึ่งครับ
ค่ะ อืม
ในแรงงานที่เรา
แล้วช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะครบกำหนดการผ่อนผัน
เคยนำเข้ามาเช่นลาว หรือว่าพม่าอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้ถนัดทำ
ให้แรงงานชาวกัมพูชาทำงานในไทยซึ่งเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานยังไงเพราะแต่ละคนมีประสบการณ์ทำงานเป็นสิบปีมีความชำนาญนะครับส่วนที่จังหวัดตราดครับบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กที่อำเภอคลองใหญ่ช่วงสายที่ผ่านมาได้ส่งมอบตัวคนไทยสิบสองคนให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคลองใหญ่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บลำไย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้ง สิบสอง คนมาขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญหลังจากถูกชวนให้มาทำงานในศูนย์สแกมเมอร์ที่กัมพูชา ทั้งหมดยอมรับว่าใช้ช่องทางธรรมชาติหลบหนีเข้ามาเพื่อทำงาน ยังไม่ทันได้เริ่มเลยมาถูกจับเสียก่อนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ